ฝึกท่าที่ใช่เพื่อหลังที่สบายของคุณ yoga balance กับครูดาด้านามัสเตค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 33 แล้วสำหรับภารกิจ 33 วันท้าโยคะลดปวดหลังโดยใช้วันละ 3 ท่า เพื่อคลาย เพื่อผ่อนคลายบรรเทากล้ามเนื้อหลังยืดกระดูกสันหลัง รวมไปถึงการเสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อหลังของเราด้วยนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้ท่าที่ใช่จะเป็นท่าที่เรารู้สึกเบาสบายทำได้ก่อนนอนหรือแม้แต่ตอนตื่นนอนขึ้นมา ก็สามารถที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้เลยแบบทันทีค่ะ ไปฝึกท่าที่ใช่กันค่ะ ตัวเองลงนอนหงายเลยนะคะ นอนหงายลงไป พอเรานอนหงายเสร็จแบบว่าให้สบายเลยเปิดเท้าให้กว้างค่ะ เปิดเท้ากว้างกว่าสะโพกนะ ปลายเท้าเฉียงแบบสบายๆ มือทั้งสองข้างหงายฝ่ามือค่ะ ชันเข่าขึ้นมานะ เปิดเท้ากว้างแล้วชันเข่าหลับตาค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวค่ะ หายใจเข้าให้ท้องป่องไปเลยค่ะ แล้วหายใจออก ขออีกหนึ่งลมนะ สูดลมหายใจเข้าให้ท้องป่อง แล้วหายใจออกค่ะ ลืมตาขึ้นมาส่งความตั้งใจบอกกับร่างกายนะคะ เราจะเคลื่อนไหวเพื่อหลังที่เบาสบายของเราค่ะ เอาละสูดลมหายใจเข้า หายใจออกพับเข่าทั้งหมดลงไปทางซ้าย พับเข่าขวาลงไปหาขาซ้าย ปลายเท้าซ้ายไม่ถึงไม่เป็นไร หายใจเข้ายกขาขึ้นมา หายใจออกพับลงไปทางขวา เข่าซ้ายยังไม่ถึงพื้น รอต่อไปสูดลมหายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกลงไปทางซ้าย หายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกลงไปทางขวา เราไปชุดที่สองเราก็เริ่มบิดสะโพกช่วยนิดนึง หายใจเข้ายกเข่าขึ้นมา หายใจออกบิดซ้ายและเราหันหน้ามองขวานะ เริ่มกดหัวเข่าบิดสะโพกส่งให้ตะแคงเลย หายใจเข้ายกขาขึ้น ยกเข่าขึ้น แล้วหายใจออกบิดขวา หันหน้ามองซ้าย ส่งสะโพกให้ตะแคงขออีก 3 ชุดให้มากขึ้นกว่าเดิมนะ สูดลมหายใจเข้ายกขาขึ้นมา ยกเข่าขึ้น หายใจออกบิดซ้ายแล้วหันหน้ามองขวา พยายามส่งให้หัวเข่าถึงพื้น หายใจเข้ายกเข่าขึ้น ออกบิดขวาหันซ้ายส่งสะโพกตะแคงส่งเข่าเกือบถึงพื้น หายใจเข้าขึ้น 4แล้วนะชุดที่5ออกลงซ้ายใครเข่าถึงพื้นเยี่ยมมากหายใจเข้ายกขึ้น ออกลงขวา อีกชุดเดียวสูดลมหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลงไปทางซ้ายลงทางซ้ายหันหน้ามองขวา พอเราหันหน้ามองขวาเสร็จเรายกเท้าซ้ายขึ้นมาเลยจ้ะ ยกเท้าซ้ายขึ้นทับหัวเข่าแล้วค้างท่าค่อยๆผ่อนลงไปนะ คำว่าผ่อนก็ค่อยๆกดหัวเข่าค่ะ เท้าที่เราทับหัวเข่าข้างขวา เท้าซ้ายนะใช้น้ำหนักของเท้ากดเข่าลงไปแล้วค้างท่าอยู่กับลมหายใจของเราเอง หายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวรับรู้ถึงกล้ามเนื้อที่เขาค่อยๆถูกยืดบิดสีข้างบิดกระดูกสันหลังกันนิดๆนะหายใจเข้าออกตรงนี้ขออีก3ลมค่ะ ขาไปทางหน้าไปทางค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเยี่ยมมากอีกหนึ่งลมนะคะสูดลมหายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกค่ะเยี่ยมปล่อยเท้าออกจากหัวเข่าก่อนพากลับไปวางที่เดิมสูดลมหายใจเข้ายกเข่าขึ้น หายใจออกพับลงไปทางขวา พอพับลงขวาปุ๊บยกเท้าขวาขึ้นมาทับหัวเข่าซ้ายอย่าลืมหันหน้ามองซ้ายนะ ทับปุ๊บก็ค่อยๆขยับให้หัวเข่าเข้าถึงพื้นใครยังไม่ถึงเอาตามที่ร่างกายของเราผ่อนคลายแล้วอยู่ตรงนี้รับรู้ไปที่กล้ามเนื้อที่ถูกยืดจะโดนไปที่เอวหลังล่างจะโดนไปที่หลัง ผ่อนคลายแบบสบายๆอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าให้ลึก แล้วหายใจออกให้ยาวสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกเยี่ยมมากขออีกหนึ่งลมสูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกสุดยอดมากเยี่ยมเอาละคราวนี้ปลดเท้าขวา พาเท้าขวาออกจากหัวเข่าพากลับที่เดิมสูดลมหายใจเข้ายกเข่ากลับขึ้นมาค่ะแล้วคราวนี้ขยับเท้ามาใกล้สะโพก ความกว้างของเท้าเท่ากับสะโพกเลยเราจะยกขาขวาทับขาซ้ายให้เป็นเลข4ทับหัวเข่าซ้ายเป็นเลข4นะเอาละพอยกเสร็จยกขาขึ้นลอย1และวางยกขึ้นลอยและวาง2จะโดนตรงหลังล่างนะยกขึ้นลอยและวาง3ซ้อมและคราวนี้พามือขวาสอดไปช่องว่างตรงรูตรงกลางมือซ้ายไปโอบหัวเข่าค่ะใครโอบเข่าไม่ถึงจับใต้ขานะใครโอบถึงจับเลยโอบหัวเข่าค่ะนอนสบายสบายหลังติดพื้นไว้ทั้งแผ่นหลังเลย สูดลมหายใจเข้าดึงหัวเข่าเข้ามาให้มาชิดหน้าอกหายใจออกปล่อยหายใจเข้าดึง หายใจออกปล่อย หายใจเข้าดึง และหายใจออกปล่อยเยี่ยมมากเอาละคราวนี้จะพาค้างท่าซ้อมแล้ว3ลมสูดลมหายใจเข้าดึงขึ้นมาค่ะดึงเข้ามาดึงเข้ามาพอเราดึงเข้ามาปุ๊บเราค้างท่าอยู่ตรงนี้และเราค่อยหย่อนสะโพกลงไปนิดนึงนะใครก้นลอยเราก็หย่อนสะโพกแล้วรับรู้ไปที่แผ่นหลังของเราที่ติดพื้นท่านี้จะช่วยคลายสะโพกได้เป็นอย่างดีนะคลายไปถึงหลังของเราเลยแล้วก็อยู่กับลมหายใจ นะศีรษะเราติดพื้นไว้สบายๆไม่ต้องยกขึ้นมาค่ะขออีก3ลมหายใจเข้าให้ลึก เสียงคอเริ่มแห้งแล้วหายใจออกอีก2ลมนะคะสูดลมหายใจเข้า หายใจออกยาวๆหายใจเข้า หายใจออกยาวๆเยี่ยมปล่อยมือเลยปล่อยขาชี้ขึ้นไปและปล่อยมือออกมาเสร็จไปจับที่น่องอีกนิดเดียวนะพายกตัว สูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นพร้อมกับดึงขา ดึงขาเข้ามาอันนี้แนะนำให้เปิดศอกเลยนะให้ดึงเข้ามา เปิดศอกก่อนจ้า3 2และ1ลดตัวเองลงนอนยืดนิดนึงให้เปิดศอกอ่อนเพื่อที่จะไม่ขัดกับใดๆวางเท้าลงมาค่ะ พอวางเท้าเสร็จพับลงไปทางด้านซ้ายมือซ้ายจับหัวเข่าขวา หันหน้ามองขวาไปจ้าแล้วก็อยู่กับลมหายใจ 3 2 1ปล่อยมือออกจากเข่ายกเข่ากลับคืนมาเปลี่ยนท่าเลยจ้ะ เปลี่ยนท่าเลยขยับให้มั่นคงยกเท้าซ้ายมาวางทับหัวเข่าขวา เสร็จเรียบร้อยยกเข่าขวาขึ้นสะโพกให้ลอยจากพื้นนะและวางลงหายใจเข้ายกขึ้นให้ก้นกระดกขึ้นมาและวางลงไป หายใจเข้ายกขึ้นหายใจออกวางลงบางทีก็ลืมบอกหายใจนะเอาละซ้อม3แล้วคราวนี้พามือซ้ายไปสอดรูตรงกลางจับไปที่หัวเข่า มือขวาก็โอบเข่าใครจับเข่าไม่ถึงจับใต้เข่านะคะเอาละแล้วดึงเข้ามาและปล่อย ดึงเข้ามาและปล่อย ดึงเข้ามาและปล่อยเยี่ยมมากคราวนี้เราจะค้างท่านะดึงเข้ามาให้ใกล้หน้าอกค่ะ แล้วก็ลืมไปว่าข้อศอกเราก็งัดกับต้นขาอยู่นะศอกซ้ายให้งัดกับต้นขาอยู่เหมือนดึงเข้าแตกศอกดันเข่าออกไปเขาก็จะไปช่วยคลายในเรื่องของสะโพกให้กับเราและเราก็ค้างท่าอยู่กับลมหายใจของเราค่อยๆหย่อนสะโพกลงไปได้ใครที่สะโพกโด่งสูงก็หย่อนสะโพกลงไปให้แผ่นหลังของเราติดพื้นไปนะคะอยู่กับความเบาสบายเบาตรงไหนคะเนี่ยกำลังตึงไปที่สะโพกเอาละขออีก3ลมสูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวค่ะ หายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวเยี่ยมมากหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเยี่ยมพร้อมกับปล่อยมือส่งขาชี้ขึ้นไปท้องฟ้าเลยพอมือเราปล่อยเสร็จพาไปจับที่น่องเราจะยกตัวเองขึ้นนะดึงหน้าแข้งมาหาหน้าตัวเองสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นไปยกตัวเองขึ้นไปศอกกลางได้เลยจ้ะดึงแข้งหาหน้าดึงหน้าหาแข้งเยี่ยม3 2และ1เยี่ยมค่อยๆลดตัวเองลงนอนส่งปล่อยมือส่งขาไปแล้วค่อยๆวางเท้าลงมากางแขนออกไปค่ะสูดลมหายใจเข้า หายใจออกพับลงไปทางขวาหันหน้ามองซ้ายมือขวาก็จับหัวเข่ากดลงไปค่ะ อยู่ตรงนี้พาอยู่3ลมนะจริงๆท่านี้จะเบาและสบายตัวมากเลยสามารถอยู่ได้10ลมหรือว่าอยู่ได้3นาทีได้เลยค่ะแนะนำเลยนะคะเขาจะค่อยๆบิดอย่างอ่อนโยนสูดลมหายใจเข้าลึก และออกให้ยาวหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาว เยี่ยมปล่อยมือเอาละขอแถมให้อีกหนึ่งท่า แถมอีกหนึ่งท่ายืดตัวนะเรานอนใช่ไหม พาเท้าซ้ายออกไปนอกขอบเสื่อเก็บออกไปเลยเอาเท้าขวาตามไปเอาไปวางทับกัน แขนซ้ายยืดออกไปทางด้านซ้ายแล้วก็แขนขวาออกไปตามมือขวาไปจับข้อมือซ้ายแขนแนบหู ดึงไปค่ะเราก็จะโค้งให้เป็นรูปตัว C แล้วอยู่กับท่าที่เบาสบายแบบนี้ยืดสีข้างแบบเบาเลย ค้างท่า5 4 3 2 1เอาละพาตัวเองกลับคืนมาจ้า พาเท้าพามือกลับคืนมาอันนี้ก็ขยับนิดนึงนะเปลี่ยนข้างขาขวาออกไปข้างนอกไปแบบให้ไกลเท่าที่เราจะไหว ขาซ้ายตามไปเอาเท้าไปประกบทับอยู่ด้านบนแขนขวาออกไป แล้วก็มือซ้ายไปเราจะเอามือขวาดึงมือซ้ายมือซ้ายดึงมือขวาได้หมดแต่แขนเนี่ยเอาแนบหู แล้วดึงให้เป็นรูปตัวสี่ หลับตาอยู่กับความยืดด้านข้างของตัวเอง แล้วอยู่กับลมหายใจ5 4 3 2 1เยี่ยมมากพาตัวเองกลับคืนมาค่ะ ยืดตัวสุดแขนชันเข่าขึ้นมาจ้าแล้วก็ตะแคงตัวหัวหนุนแขนแล้วก็พาตัวเองขึ้นมานั่ง ผ่อนคลายและเบาสบายเท้าซ้ายอยู่ในเท้าขวาอยู่นอกยืดหลังให้ตรง หลับตาค่ะสูดลมหายใจเข้าลึก ออกเป่าปาก หายใจเข้าให้ลึก ออกเป่าปาก ขออีกหนึ่งลมค่ะสูดลมหายใจเข้า ออกเป่าปาก ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นมาค่ะขอบคุณที่ดูแลตัวเองและขอบคุณที่แบ่งปันเวลามาลดอาการปวดหลังด้วยกันค่ะเราใช้ท่าง่ายๆทำตามได้แบบสบายๆสามารถฝึกได้30 นาทีหรือ45 นาทีสามารถทำซ้ำได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่กับซีรีส์ครั้งต่อไปว่าเราจะยืดเหยียดเพื่อบรรเทาร่างกายของเราแบบใด เป็นอะไร ได้ก็หายได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านามาสเตค่ะ